น้อง แม่คิดไปคิดมาแม่ก็สิย้ายเอ่อกระถางบัวอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ตรงนี้แม่นบ่ค่ะนี่นี่นี่ อยู่ข้างเฮียนนี่แม่นบ่ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง เทน้ำออกก่อนค่ะ หาถังใส่น้ำก่อนจ้าเพื่อสิเก็บได้ เราต้องตักน้ำออกก่อนค่ะพี่น้อง ค่ะ แม่จะเอาอันนี้ไปก่อนค่ะ อันน้ำนาเนี่ยโอ้ยลูกมันเป็นลูกป่าไหมคะพี่น้องจะไปซื้อเนี่ยปลาจ้ะพี่น้อง ลืม เนี่ยปลาเมิด บุดาบุ้ยออกลูกค่ะพี่น้องออกลูก ตักสิเลยค่ะ มันจะง่ายค่ะพี่น้อง วันนี้ก็สิบ่ง่ายอีกดอกผู้ชมเพราะว่าแม่ คิดว่า บ่มีหมกสิย้ายไปแล้วจ้ะ อัน อันนี้ก็ว่าเป็นดอกเป็นหยังให้เฮาเบิ่งดอก นี่ ท้อใจแล้ว เลี้ยงปลามันก็เบิ่ง เนาะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่สิคอย คอยเด้อค่ะเพราะว่าหลาย หลายหม่องหลายรอบแล้วย่านกระแถงแตกโดยที่ เสียประโยชน์ไปเลย ง่ายรู้หลายก็ย่านกระถางแตกพี่น้อง เอาอย่างนี้นะค่ะ เอาอย่างนี้ นี่ค่ะ เอาอย่างนี้เนาะ ปรับกันเด้อ นี่ค่ะ กำลังออกลูกเลย อืม ถังสอง ออกลูกมันเป็นคือเงี้ยปลาค่ะ ออกลูกครับ ขายไม่ใหญ่ไม่โอ้ยเป็นสิบ อ้อมบ้านแล้วพี่น้อง บ้านนี้คงบ่ย้ายหรอกค่ะเพราะว่าย้ายบ่มีหม่องไปแล้วคง ได้หยุด อืมย้ายถือใจซะบัดนี้ เพราะว่าน้ำมันถือ เนี่ยค่ะน้ำถือกัน กำแพงบ้านเห็นไหมคะพี่น้อง เออ ก็สิอยากย้ายนะ ก็ไปอีกกันนึง ถ้า บ่ถือจังใดก็ค่อยเฮ็ดใหม่เนาะเพราะว่ามันเหลืออยู่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่นะคะนี่อันที่หาค่ะอันนี้แม่ก็จะเอาไว้ตรงนี้ล่ะเพราะว่าอันนี้มันอันใหญ่เนาะมันอาจสิพอๆกันนะคะ ความหมาย นี่ค่ะมันพองมันถึงน้ำนะคะแม่ก็เลยสิยับออกค่ะ ถ้าสมมุติว่าเอาไว้นี่ก็สิ ถูกน้ำคือเก่าเวลาเรา น้ำมาแห้งนะคะ กระเด็นใส่กับ พองขึ้นคือเก่า โอเคค่ะพี่น้อง ได้แล้ว อันใหญ่บาดนี้ น้ำแม่ก็ใส่ไว้เต็มเลยเนาะ หลายอยู่ด้วยพี่น้อง โอ้ ดูค่ะ สิบ่ไปถ่ายกระถางนู่น โอ้ เดี๋ยวแม่ไปเอา มาพ่อค่ะพี่น้อง เอาค้างก่อน สามถังคุณผู้ชม น้ำมันหลาย ตอนแรกก็ว่าสิบ่ย้ายหั่นแหละ แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาโอ้ยย้ายดีกว่าค่ะพี่น้อง ย้ายมันถือใจเจ้าของ สิได้สำบายใจค่ะ เพราะว่านี่ย้ายง่ายเดี๋ยวพี่น้องตูดไปเลย ใบใหญ่ก็ยากค่ะ ตูดไปเลยค่ะ เอาเป็นพลาสติก <laughs> นะคะ นี่ มา อืม แม่จังสิ อีกสามพี่น้อง เหลืออันใหญ่เลยเลยค่ะหนักไปตะนายเลยอันนั้น แต่ก็ต้องเฮ็ดค่ะพี่น้อง พี่น้องเร็วๆแล้วแม่สิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อจ้ะ เดี๋ยวพ้อกันตอนแล้วเด้อจ้ะ หลังจากที่แม่ พาย้ายกับไอ้ อ่าอิหยังก็ค่ะ กระถางบัวบ่จ้ะนี่ค่ะก็ย้ายเรียบร้อยแล้วจ้ะเมียแอแลเลยนะจ๊ะว่าสิถ่ายแต่ตอนเมื่อวานนี่แหละจ้ะพี่น้องแต่ว่าถ่ายบ่ทันเพราะว่ามันมืดค่ะส่วนสิแล้วนะคะ เอาไว้นี่สองอันนะคะ เพราะว่าเป็นหนทางที่จะมาเอาดินอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ว่าเอาแม่เอาอัน เศษใบไม้มากองไว้เพื่อเป็นเป็นฝุ่นนะคะ พี่น้องเลยค่ะ อันนี้ก็สามอันค่ะพี่น้องสามกระถางก็ไว้หมู่นี้นะคะอันนี้ก็ปล่อยทางไว้ถ้าหาอยากขุด ไอ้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 พวกอัน ขมิ้นมากินแน่พวกข่าแน่นะคะ แล้วก็พวกกระถางอยู่ในในนี่ค่ะสิได้ง่าย ๆนะคะ ก็สิได้บ่ได้ขวมไปนะคะ แล้วก็สามกระถางก็ไว้นี่จ้ะพี่น้องนี่นะคะก็ถือว่าก็มีหมองย่างได้กว้างก็ขึ้นก็เก่านะคะ นี่แหละค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวแม่จะมาไทยลงให้เบื้องไม้นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นต้องขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ที่เข้ามาติดตามแม่เพิ่มขึ้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่เพิ่มขึ้นอีกเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ